ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งนะคะ ชี้ผลคะแนนเฉลี่ยวิชาหลักการทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่มีคะแนนต่ำลงนะคะ ไม่สามารถเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของเยาวชนได้ทั้งหมด รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
หลังจากการประกาศผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เร็วกว่ากำหนด ซึ่งพบว่าคะแนนเฉลี่ยของกลุ่มสาระวิชาหลักของเยาวชน มีคะแนนเฉลี่ยที่ต่ำลงกว่าปีที่ผ่านมา ได้แก่วิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยเพียงร้อยละ สามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด จากจำนวนผู้เข้าสอบ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสี่ คน วิชาวิทยาศาสตร์ จำนวนผู้เข้าสอบ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้า คน มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่หก และวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบหกจุดเก้าเก้า เท่านั้น ขณะที่การตั้งเป้าของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ หรือสทศ คาดหวังคะแนนสูงขึ้นร้อยละสี่ต่อปี แต่คะแนนเฉลี่ยของทั้งประเทศกลับมีคะแนนต่ำลง จึงถูกมองว่าคุณภาพทางการศึกษาของประเทศไทยต่ำลงหรือไม่ ด้านนายมนตรีทัดเทียม ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งมองว่าการใช้คะแนน โอเน็ต ของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ หก มาวัดคุณภาพทางการศึกษาของเยาวชนทั้งประเทศ คงไม่สามารถวัดศักยภาพของเด็กได้ทั้งหมด เนื่องจากคุณภาพของตัวเด็กมีองค์ประกอบหลายด้าน ทั้งวิธีคิด วิธีการแก้ปัญหา ทักษะการใช้ชีวิต และความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งข้อสอบ โอเน็ต ไม่สามารถวัดผลได้อย่างครอบคลุม จึงเป็นเพียงตัวชี้วัดได้เพียงบางส่วนเท่านั้น
คุณภาพของเด็กนี่นะครับนะก็อยากจะนำเรียน พี่น้องประชาชนนะครับให้ให้ทราบว่านะครับผลการสอบโอเน็ตก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะที่ จะพูดถึงเรื่องของคุณภาพแต่จริงๆคุณภาพของเด็กของเราเนี่ยนะ ต้องต้องไปดูที่ตัวเด็กด้วยนะครับเพราะบางทีข้อสอบอาจจะวัดนะวัดได้ไม่ไม่ครอบคลุม นะ วัดวัดได้ไม่ครอบคลุมที่ผมพูดหมายความว่า <coughs> ในในสิ่งที่เป็นลักษณะอันพึงประสงค์ หรือทักษะบางตัวที่อยู่ในตัวเด็กซึ่งนะการวัดผลประมวลผลด้วยโอเน็ตอาจจะไม่สามารถที่จะไปให้เด็กเข้าดึงศักยภาพตัวนั้นมาได้นะครับ นะไม่ใช่แก้ตัวนะครับ <laughs> ว่าเด็กไม่ไม่มีคุณภาพในตัวนี้นะครับคือการวัดโอเน็ตก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งในหลักสูตรแล้วจริงๆเรามีเรื่องของ ทักษะที่เด็กจะต้องมีก็คือเรื่องของทักษะในการ การคิดนะนะทักษะในการแก้ปัญหานะครับ ทักษะชีวิตนะครับนะซึ่งมีตัวอยู่ในตัวเด็กทักษะการใช้เทคโนโลยีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องมีไอ้ทักษะพวกนี้คือทักษะที่เป็น เป็นความความรู้หรือความ เขาเรียกว่าให้เด็กเป็นคนคนเก่งหรือคนฉลาดนะครับนะต้องทักษะห้าตัว ส่วนในเรื่องของความดีของเด็กนะคือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่มีอยู่ในตัวเด็กนะนะซึ่งคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในตัวเด็กเนี่ยบางทีก็ ไม่สามารถที่จะวัดออกมาด้วยข้อสอบโอเน็ตได้นะครับ
ถึงแม้ว่าการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต จะไม่สามารถเป็นตัวชี้วัดคุณภาพทางการศึกษาของเยาวชนไทยได้ทั้งหมด แต่ฐานข้อมูลจากการทดสอบดังกล่าวก็ถือเป็นฐานข้อมูลสำคัญในการพัฒนาและปรับเปลี่ยนอย่างบูรณาการให้แก่เด็กและเยาวชนในอนาคตเช่นเดียวกัน
เราก็จะนำคะแนนโอเน็ตเนี่ยมาเป็นฐานในการที่จะ ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนนะมาเป็นข้อมูลมาเป็นฐานที่จะพัฒนาในปีต่อไปนะครับนะก้าวต่อไปนะครับก็ถือว่า <coughs> คะแนนโอเน็ตนะครับก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะเรื่องของคุณภาพเด็กนะครับเราจะนำผลโอเน็ตนี้นะครับมาใช้ในการวิเคราะห์ดูซิว่า มันมีมันมีจุดอ่อนตรงไหนบ้างนะครับนะนะ แล้วเราก็นำไปสู่การพัฒนาครับ
แต่สิ่งสำคัญในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของเยาวชนไทย นอกจากคุณภาพทางวิชาการแล้ว ก็ต้องเร่งพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม ให้อยู่ในจิตสำนึกของเยาวชนไทย ควบคู่ไปด้วย ถึงจะสามารถพัฒนาประเทศได้ในอนาคต